สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง เพื่อไทยลุย รัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ปิดฉากสืบทอดอำนาจคสช.รองโฆษกพรรคเพื่อไทยเผยรัฐบาลใหม่เตรียมลุยทำประชามติ ผนึกกำลังจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนให้สำเร็จ ปิดฉากเครื่องมือสืบทอดอำนาจคสช.นางสาวติชดาศรีธาดารองโฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเตรียมตัวไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติว่าจะให้ความเห็นชอบหรือไม่กับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสภาร่างรัฐธรรมนูญสสรเพื่อใช้แทนฉบับปัจจุบันที่ใช้บังคับมาตั้งแต่วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งมั่นใจว่าเสียงส่วนใหญ่จะเห็นชอบทั้งนี้พรรคเพื่อไทยได้ออกแถลงการณ์เมื่อวันที่ สอง และ หก สิงหาคมที่ผ่านมาว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ครั้งแรกซึ่งพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจะมีมติครม.ให้ทำประชามติโดยกระบวนการจัดตั้งสสรพรรคเพื่อไทยจะไม่บิดพลิ้วประวิงเวลาเพราะตระหนักดีว่าคนไทยที่รักประชาธิปไตยกำลังรอคอยอยู่สภาสมัยที่ผ่านมาแม้พรรคเพื่อไทยและพรรคต่างๆจะพยายามผลักดันให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อปิดสวิตช์สวแต่ก็ไม่สำเร็จพยายามจะให้มีสสรมาจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็ไม่สำเร็จเช่นกัน เมื่อย้อนหลังกลับไปจะพบว่าพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลได้เสนอญัตติให้ลงประชามติเพื่อนำไปสู่การมีสสรมาทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่สภาผู้แทนราษฎรมีมติเห็นชอบแต่เมื่อไปถึงวุฒิสภาวุฒิสภาได้แต่งตั้งคณะกรรมาธิการไปศึกษาก่อน เวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์เพราะเมื่อศึกษาเสร็จวุฒิสภาได้ลงมติไม่เห็นชอบในการทำประชามติกระบวนการจึงถูกตัดตอนไปไม่ถึงครม.ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่จะมีมติเห็นชอบในการดำเนินการจัดทำประชามติอีกทั้งศาลรัฐธรรมนูญก็มีคำวินิจฉัยให้ออกเสียงประชามติสองครั้งหากจะแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญในลักษณะจัดทำฉบับใหม่คือครั้งแรกก่อนจะมีสสรมาจัดทำกับเมื่อสสรจัดทำเสร็จแล้วให้ลงประชามติอีกครั้งหากเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนเห็นชอบถึงจะนำร่างรัฐธรรมนูญขึ้นทูลเกล้าถวายพระมหากษัตริย์เพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยและประกาศใช้ ด่านสำคัญที่พรรคเพื่อไทยจะต้องฝ่าข้ามไปให้ได้คือการประสานและร่วมมือกับทุกพรรคการเมืองทุกฝ่ายโดยเฉพาะกับวุฒิสภาในการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบหก เพื่อให้กำเนิดสสรจะมีที่มาอย่างไรจะให้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนทั้งหมดหรือไม่ องค์ประกอบคุณสมบัติจำนวนอำนาจหน้าที่ระยะเวลาการจัดทำรัฐธรรมนูญและเรื่องอื่นๆอาจจะดูง่ายได้แต่เอาเข้าจริงอาจไม่ง่ายดังที่คิดเพราะการเมืองและอำนาจระยะเปลี่ยนผ่านกรณีการโหวตนายกและการฟอร์มรัฐบาลก็เป็นที่ประจักษ์แล้วว่ามีความพยายามลำบากยากยิ่งอีกทั้งรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เคยกำหนดไว้เป็นนโยบายเร่งด่วนว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตย แต่ผ่านไปสี่ปีก็ยังไม่ขับเคลื่อนให้เป็นจริงทั้งๆที่มีการเคลื่อนไหวกดดันของหลายฝ่ายก็ไม่เป็นผล ดังนั้นการจะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้สำเร็จพรรคเพื่อไทยจะต้องพยายามเต็มที่โดยจะส่งเสริมให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมเพื่อไม่ให้มีกลไกอำนาจใดมาเป็นอุปสรรคขัดขวางรัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่ร่างโดยสสรเป็นแบบอย่างในหลายๆเรื่องโดยเฉพาะการมีส่วนร่วมของประชาชนในกระบวนการร่างบทบัญญัติต่างๆก็เป็นที่ยอมรับจัดเป็นรัฐธรรมนูญที่ดีที่สุดฉบับหนึ่งแต่ใช้ได้เพียง แปด ปี สิบเอ็ด เดือนก็ถูกฉีกโดยการรัฐประหารเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ต่อมาประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ หลังจากใช้มาได้ หก ปี เก้า เดือนก็ถูกคสช.ฉีกทิ้งในการก่อรัฐประหารเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปัจจุบันรัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบ จัดทำโดยคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนายมีชัยฤชุพันธ์เป็นประธานประกาศใช้วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงวันนี้เป็นเวลา หก ปี ห้า เดือนนับว่านานพอควรแล้วดังนั้นจะต้องเร่งให้การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสร็จสิ้นโดยไม่ชักช้า พรรคเพื่อไทยจะไม่ทำให้ผิดหวังขอยืนยันเจตนารมณ์อย่างแน่วแน่ตามแถลงการและการหาเสียงซึ่งกำหนดเป็นนโยบายพรรคไว้ชัดเจนที่ประกาศว่าจะแก้รัฐธรรมนูญผลักดันให้ประเทศเป็นประชาธิปไตยขจัดการสืบทอดอำนาจเผด็จการสร้างความเป็นธรรมให้กับประชาชนการสืบทอดอำนาจจะต้องถูกปิดฉากลงเสียทีขอเชิญชวนทุกพรรคทุกฝ่ายมาร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์การเมืองหน้าใหม่เพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศร่วมกันรองโฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวย้ำขอขอบคุณข้อมูลจาก Post Today อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ